สวัสดีครับ เคบ้านน็อคดาวน์ครับผม วันนี้ก็พามาชม การถอด นะครับถอดบ้านขึ้นรถนะครับอันนี้เราก็ทำการส่งลูกค้าแล้ว หลังนี้ของลูกค้าจังหวัดพะเยานะครับ รอรับได้เลยนะครับผมตอนนี้ทีมช่างของเราก็ทำการ ถอดแล้ว นี่หลังนี้6 คูณ 7 เมตรนะครับผม1นอน1น้ำ1ครัวนะครับ หลังนี้590,000 บาทครับส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นแถมแอร์ 12,000 BTU 1ตัวนะครับ ก่อน 30 เมษายนนี้นะครับผม นี่ ก็เรา เริ่มถอดแล้ว หลังนี้เราใช้รถขนส่ง3คันนะครับนี่3คันนะครับ ก็มีชุดระเบียงหน้าชุดห้องนอนกับห้องโถงแล้วก็ชุดห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ นี่ครับทีมช่างของเราก็กำลังเริ่มแล้ว นี่เป็นใช้รถเป็นกระบะเรียบนะครับรถเป็นกระบะเรียบ นี่สวยๆเลย เป็นฝาเฟียมนะครับทำจากไม้เก่า แข็งแรงครับร้อยน็อตทุกจุดนะครับผม ร้อยน็อตทุกจุด แข็งแรงทนทานนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งหลังนะครับ นี่ถ่ายเร็วๆเลยนะครับ ถ่ายชมรอบๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองรีบสั่งจองเลยนะครับรอไม่นานนะครับ 0961233535 นะครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชร โอเคครับผม